สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ ผู้ที่มีจิตใจชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขานะครับ อ่า มื้อนี้อีสานลานดินนะครับ ช่วงนี้บ่ได้ค่อยได้ออกไปเฮ็ดคลิปครับ คายากไร่ยากนานะครับ ห่วงกะต่ากะบัง <laughs> ยากไร่ยากนานะครับ แล้วก็ต้องเข้าไปเฮ็ด อ่า งานอยู่หอนะครับ ช่วงนี้เด็กน้อยสิเปิดเทอมนะครับ มมสนะครับ มม อ่า มมสสารคามนะครับ เป็นมใหม่นะครับ มหาลัยมหาสารคามนะครับ อ่า เมื่อวานนี้ก็ไปหมดมื้อครับ เมื่อวานนี้ไปเดินระบบน้ำใหม่นะครับ สายท่อมันตากแดดนะครับ พอตากแดดแล้วกาวมันหมดสภาพนะอาจารย์ กาวหมดสภาพมันอยากมีรอยร้าว แล้วก็เราใช้ปั๊มแรงดันสูงนะครับ เพราะว่าหอนั้นมัน สามสี่ ชั้นนะ หลายห้อง ปั๊มแรงดันสูงมันก็เลยเฮ็ดให้ท่อแตกหลาย ผมก็เลยไปรื้อระบบใหม่นะครับ ก็บ่แล้วดีปานใดนะครับ ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้ก็เลยมา มาเลือดถืดเท้าทั้งมีปัญหาเรื่องอันนั้นอันนี้ก็เลยคืนมาก่อนนะครับ การซ่อมหอก็บ่ค่อยสะดวกนะครับ เพราะว่าเด็กน้อยก็หม้องผู้อยู่ก็มีนะครับ ผู้เรียนซัมเมอร์ ลูกเต้าก็อยู่นะครับ ก็สิเอิ้นลูกนะครับ เด็กน้อยเข้าไปอยู่หอเอิ้นลูก รักคือลูก ดูแลเพิ่นคือลูกนะครับ มีหยังก็ปรึกษาหลายอย่างหลายอันหลายอย่างนะครับ บัดนี้มาเข้าเรื่องนกเขาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับผม ว่าสิมาเฮ็ดคลิปแจ้งข่าวเรื่อง อ่า ม้าดำนะครับ ลูกสาวม้าดำบี เป็นนกไข่หน่วยเดียวนะพี่น้อง เลาไข่แต่หน่วยเดียวโคโลโคโลมานี่มาสองชุดแล้วนะครับ ชุดแรกไข่วางวันที่เก้าพฤษภาครับผม อ่า ผมจกนะครับ เอาไป เอาไปไว้ให้มือปืนฟักนะครับ ผลปรากฏว่าบ่มีเชื้อนะพี่น้อง บ่มีเชื้อ บาดที่นี่ ชุดที่สองผมจกวางวันที่ยี่สิบสองพฤษภาครับ เดี๋ยวนี้รอเบิ่งอยู่นะครับว่ามีเชื้อบ่มีเชื้อ บ่ยอมไข่สองหน่วยนะครับ เป็นไข่หน่วยเดียว ก็ได้ปรึกษาอาจารย์หลายต่อหลายท่านนะครับ ก็ได้ผลสรุปออกมาว่า ให้เอาเปลือกไข่นะครับ ทุบให้กินนะครับ ผมก็สิได้ไปหาเปลือกไข่ทุบให้กิน ทุบให้เพิ่นสร้างแคลเซียมนะครับเนาะ อ่า ซึ่งชิวจองกะ <laughs> สามทอเก่าเด้ออาจารย์ทุกท่าน อาจารย์นพดลทองเพชรครับ อาจารย์เกียงศักดิ์อาจารย์แจ็คมับชาแนลนะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็สิมีลูกพริกหวานนะครับลูกพริกหวานของอาจารย์โสพลทงวิชัยนะครับคนยโส จ่ายเงินมาครบแล้วล่ะจนหันใจมายิ้มผมก็ได้ อ่าเพิ่นสิเข้ามาเอาเองนะครับแล้วจะเข้ามาเล่นน้ำ จะยินดีนะครับยินดี ที่แรกว่าสิได้ส่งให้เรา เราสิเข้ามาเองนะครับมายามพี่ยามน้องอยู่อำเภอศรีสมเด็จนี่ครับ ผมก็เลยว่ามันไกลกันแล้วก็มาเล่นน้ำผมน้ำก็ได้สนอก ต่างเว้าจาจาจี้จ่วยกันนะครับพอได้คุยกัน อ่าช่วงนี้หลายท่านนะครับโทรมาถาม นก นกต่อเดี๋ยวนี้กะ เพิ่นกำลังสิเอามาส่งอยู่ อีก <coughs> สองโตนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็จังว่ากันนะครับ ส่วน มิ่งมงคลผมก็เอาไปให้อาจารย์ อาจารย์เล็กนะครับ แห่ง วี พี รีสอร์ทว่าปีนะครับ ผู้เพิ่นเอาบักยูกิไปนะครับผู้เพิ่นเอายูกิไป เราก็เลยอยากได้นะครับเรา อยากได้บักมิ่งก็เลยเอาบักมิ่งไปให้เรา มิ่งมงคลก็สรุปว่าย้ายค่ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับในค่าตัว แปดพัน บาท เอ่ออันที่เห็นอยู่นี่นะอาจารย์ทุกท่านบ่ได้ขายนะครับเด้อ อ่าตัวนี้กำลังคิดอยู่ระหว่างสิใส่ชื่อว่าบักสวหรือว่าบักกกตดีนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นพายุยูรินะครับพายุยูริ เบอร์หยังลูกบักลาเบอร์หยังแต่พ่อเบิ่งกันนะ พายุยูรินะครับเป็นนกริ้วริ้วตันนะครับตัวนี้ อ่าไอโดดไปฝึกของก็เอาขึ้นมาให้นะครับ ก็ผมก็จะได้นกตัวสองตัวนะครับมาอยู่น้ำผมนี่ อ่าบ่ทันได้ออกไปใส่มาใส่อยู่พี่น้อง <laughs> บ่ทันได้ออกไปใส่มาใส่เลยมาอยู่น้ำผมเนี่ย ก็มาอยู่โคโลอยู่จั่งซี้ล่ะครับก็ทำความคุ้นเคยกันแม่นว่าแต่ก่อนเพิ่นคุ้นเคยกับผมแล้วก็สร้างนะครับ เพิ่นกลับมารอบนี้ก็เฮาก็บ่ทันได้คุ้นกันนะครับ เพิ่น เฮ็ดให้เพิ่นคุ้นซะก่อนนะครับก็พอดีกับเจ้าของค่างานนะครับเนาะ บักลาเบอร์หยังลูกขอเบิ่งกันนะ เบอร์ศูนย์แปดนะครับ อีสานลานดินศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้สิเป็น ชุดพีของบักไอ้กาแฟนะครับถ้าว่าพึ่งหัดนะของนั้นผมพึ่งหัด มันก็นกบ้านเขาขวบเนาะ ผมก็เลยบ่ฟ้าวดูผมก็หลายนำ ดุดันครับตัวนี้เสียวไว้ทะเลียนให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับสำหรับผู้ที่เอาอ่า ผู้ที่เอาชุด เอ่อ พายุยูริไปนะครับ พายุยูริเดี๋ยวนี้แม่ยูริก็เอาออกมาพักกันนะครับเด้อ สำหรับผู้เอาชุดพายุยูริ ไปนี่ผมสิเรียนให้เบิ่งครับตัวนี้ เอาใส่ซื้อไว้อย่างดีล่ะ เอาบักสวซะนะนกปลาจังสิสั่งมัน <laughs> เอาบักสวเนาะ ซื้อบักสวอ่าตกลงแล้วเป็นบักสวนะครับเนาะ อ่า ชุดน้องมันนะครับเบอร์หนึ่งห้านะครับอยู่น้ำอาจารย์ท่องจันทร์ซื้อบักยอดเพชรนะครับซื้อบอลตัวนี้ บักยอดเพชรกันนำไปแล้วหลายแต้มแล้วครับสี่เศร้าแต้มแล้ว หลายท่านก็อาจจะเห็นเล่าไปลงในกลุ่มนะครับ อ่าบักยอดเพชรนะครับ เรียนดีครับยอดเพชรเป็นนกหมาน อ่า ผมสีส่งให้เล่าไปตอนนั้นเราซื้อนกมาตาใสบุญเราบันนี้เล่าไปน้ำรถ รถขายของนะอาจารย์ทุกท่าน รถขายของที่เล่าแลนไปตะล่อนตะล่อนไปน้ำจังหวัดนี่จังหวัดนั่นนอนน้ำวัดนะครับ บาทที่นี่ เล่าว่านกมันบ่ขันมันก็ควรที่บ่ขันนั่นแหละพี่น้อง <laughs> มันบ่ได้เกิดในรถ บัดนี้ผมก็เลยแนะนำให้เราเอาช่วงนั้น ยอดเพชรนี่อายุยอดเพชรก็น่าสิอยู่ประมาณสี่สี่ห้าเดือนประมาณห้าเดือนเนาะครับเนาะ ก็เลยแนะนำเอานกอายุอ่อนๆไปนำดีกว่า หลังจากนั้นครับยอดเพชรก็สิกลายเป็นนก นกในรถไปเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมสิแปะให้เบิ่งนะครับ แปะให้เบิ่งว่าเราเอาไปต่อจังไดเนี่ย อ่า ล่าสุดที่เอาส่งมาให้ผมนี่ก็รู้สึกว่าสิบ สิบห้าสิบหกตัวเนี่ยประมาณนี้แหละครับสิบหกตัว อีกสี่ตัวก็สิครบยี่สิบเพิ่นว่าสิพักนะครับเนาะเพราะว่ามันทายขน เราไปน้ำวันแล้วปักก่อนน้ำเดินปูนครับ เราว่าเราซื้ออีสานล้านปูนพะนะบัดเนี่ย <laughs> จับน้ำขอบประตูจับน้ำพวงมาลัยเนี่ย จับน้ำเบาะในแคบเนี่ยจังซี่แหละครับขันไปน้ำทาง ของเรานะครับ ยอดเพชรก็เป็นนกหมันอีกตัวหนึ่งนะครับเล่นดีเก่งเล่นดีดูดันนะครับ แต่ว่า เพิ่นผู้นี้อยากอยากให้นะครับตัวนี้อยากให้ มันออกริ้วตันคือพอนะครับมันเลยให้ อ่า จังไดเดี๋ยวผมก็จะไปต่อให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับคันได้บ่ได้ก็จะเอาคลิปลงให้เบิ่งแหละครับตัวนี้เนาะ ว่ามันสิเล่นจังใด เดี๋ยวสิให้เบิ่งนำกัน สำหรับหมู่นกน้อยนะพี่น้องอาจารย์ทุกท่านนกน้อยช่วงนี้บ่มีนะครับนกน้อย นกน้อยก็มีชุด ลูกของ พริกหวานโพแดงนะครับพริกหวานโพแดงนี่ก็มีชุดของอาจารย์โสพล อาจารย์ อาจารย์โสพลนะครับสิเขามาเอา แล้วก็ต่อมามันก็เป็นลูกโทน แล้วก็ต่อไปอีกชุดหนึ่งก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งว่าสิเอานะครับผมก็เลยนัดว่าประมาณสิ้นเดือนก็บ่ได้ว่าให้มาจับไปประมาณกลางเดือนสิมานะครับ บ่ได้ให้มาจำนะครับ คันผู้ใดอยากได้ก็จังโทรมาเช็คเบิ่งอีกเทื่อนึงประมาณช่วงกลางเดือนสิมานะครับก็พร้อมส่ง แต่ว่าคันเป็นชุดราคา สามพัน มีอยู่ชุดคู่หนึ่งนะครับชุดราคา สามพัน มีอยู่คู่หนึ่ง เป็นอ่างเบาใหญ่นะครับมีอยู่คู่หนึ่งพร้อมส่งเลยนะครับเนาะ แล้วก็ น้อยกว่านั้นก็เดี๋ยวรอเบิ่งให้มันรอดซะก่อนนะครับเนาะ ส่วน ม้าดำพริกหวานนี่อาจารย์ ท่านใด อยากได้ก็ให้อดใจซะก่อน <laughs> ช่วงนี้ผมก็เลยเอา สั้นหลานม้าดำนะครับกวนอูม้าดำเอ ลงใส่นะครับเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย ลงใส่ของบ้านในเทียบเซิงกันนะครับลงไปเตรียมไว้พอผมเอาโพแดงออกนะครับเนาะโพแดงเอาออกแล้ว เอาโพแดงออก <coughs> ชุดนี้เบิ่งยากยากอาจารย์พายุยูรินี่ จังนกตัวนี้เป็นนกผมว่าเป็นนกแม่เด้ ก้อยน้อยๆนิ้วหวนๆน้อยๆสั้นๆนะครับ แข้งใหญ่ก็จริงแต่ว่าเป็นนิ้วสั้นๆนิ้วหวนๆนะครับสั้นๆปุ่มๆนิ้วก้อยก็น้อยๆเรียวๆนะครับผมว่ามันเป็นนกแม่ครั้งนี้ครับตัวตัวนี้ ผมก็เลย บ่ได้ขายไปผู้ใดนะครับ บ่ได้ขายไปผู้ใด บ่แม่นเก็บไว้เล่นเองนะครับ บาดนี้มีช่วงหนึ่งผมว่าเออมันน่าจะเป็นนกผู้อยู่ดอกมันเล่นดีผมก็เลยขายให้อาจารย์อำเภอสองห้องไปนะครับช่วงนั้นลงดินเนี่ยแล้ว ให้อาจารย์อำเภอสองห้องไปเล่าไปขับสิบล้อแล้วเป็นคนขับสิบล้อนะครับแล้วบ่ได้เอาไปน้ำรถ ผมก็บอกเราอยู่ดอกว่าให้เอาไปน้ำรถน้ำ พอสิบล้อมันกว้างนะครับ มันจังสิคุ้นคน เราก็บ่ได้เฮ็ดจังซั่นนะครับบางทีมันก็จะเป็นได้หลายปัจจัยนะครับ เราเลยเอามาเปลี่ยนนะครับเอามาเปลี่ยนเทิร์น เปลี่ยนเทิร์นเอาบักน้ำโชคไปน้ำโชค เป็นลูกของหวานเย็นนะครับที่อาจารย์ชัยวัฒน์พเนียดดินส่งกลับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนี้บักน้ำโชคก็เลยไปอยู่น้ำอาจารย์อำเภอสองห้องผู้ขับสิบล้อนะครับ ล่าสุดผมโทรไปถามนะครับอาจารย์เป็นยังไงนกมันขันบอมันเล่นบอมันคือไปอยู่น้ำเพิ่นบอ เล่าเขาผสมเหรอครับ เล่ากับส่งคลิปเขามาให้เบิ่ง นั่งอยู่ข้าง นกนะครับปักลงขี้ดินแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งมันก็เล่นตะโก้ตะโก้ตะโก้อยู่นะครับ คือ มันก็อาจสิ จังไดล่ะครับอาจารย์ชัยวัฒน์เพิ่น หม่องเพิ่นต่อมันก็หกจักหน่อยเนาะนกบ้านเฮามันเป็นนกเดินกว้าง มันก็อาจสิผิดแผกไปจักหน่อยหนึ่ง เนาะครับ เอาตามนั้นล่ะอาจารย์ทุกท่านเดี๋ยวผมสิถ่าย อ่าคลิปของบักซอบอนี่ให้เบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพามันไปเดี๋ยวนี้ล่ะ โอเคครับจังไดพ้อกันคลิปหน้าครับอาจารย์ทุกท่านขอบคุณหลายๆนะครับที่ ยังติดตามกันอยู่นะครับ ขอบคุณหลายๆที่ ผู้ลางคนฮอดบ่มีเวลาเบิ่งแต่ว่าคันเปิดเห็นคลิปอีสานลานดินกดถูกใจปั๊บโลด <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับแม่นจังไดก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม อ่าเดี๋ยวนี้ก็ ทีมงานก็กำลังเขี่ยวฝึกนะครับ ซื้อเสื้อให้นะครับสั่งเสื้อให้ทีมงานนะครับ อีสานลานดิน นี่ครับ สีแมงบงนะครับสีแมงบงเสื้อเขียวแมงบง <laughs> อ่าครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ทุกท่าน ขอบคุณครับสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม